นี้พวกเราก็กำลังจะทำการ
เอาเมล็ดมะเขือม่วง
มาทำอะไร
เอาไปปลูกตรง ที่อันนั้นแหละตรงที่วางสายสปริงหมอกที่ไร่อ่ะ
เพื่อเอาก้าพันธุ์ มะเขือม่วง ไปปลูก
อันนี้ไม่ใช้ก้าแล้วเนี่ยเอาเม็ด ไปหยอดเลยแหละ เม็ดไปหยอดเงี้ยเขาไม่เรียกก้าเขาเรียกว่าปลูกเลยแหละ
ฮะ เอาเม็ดไปหยอดในแถวร่องน้ำเลยนะ นึกว่าเอาไปหว่านให้มันเกิดแล้วก็ไปดึงต้นน้อย
ไม่
มันเสียเวลาใช่ไหม แล้วก็ใส่เลยโอเค สวัสดีกันนะคะทุกคนยินดีรับเข้าสู่ช่องแอนวา Channel นะคะ ถ้าเข้ามาบ่อยอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปช่อง นี่ก็เป็นมะเขือม่วง เรากำลังจะเอาเมล็ด ที่สุกแล้วใช่ไหม ไปหยอดหลุมนะคะ ที่แอนได้ลง คลิปแปลงผักไปเมื่อก่อนหน้านี้นะคะทุกคน ไม่ต้องตากแบบของพ่อใช่ไหม
ตาก เราต้องตากให้แห้งก่อน
<laughs>
ถ้าไม่ตากแห้งมันก็ไม่ได้ละ
เราต้องตากให้แห้งก่อน เราจะนำไปตากแห้ง เอาเปลือกมันออก โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็คือเมล็ดมะเขือ ม่วงนะคะ ที่เราเอามาใส่น้ำเมื่อกี้นะคะ แล้วก็นำไปกรองออกเอาแต่เมล็ดนะคะ นี่เราก็ได้เม็ดมะเขือ เพื่อที่จะนำไปหยอดใส่หลุมนะคะ โอเค เก็บเลย
ต้องตากแดดก่อน
<laughs> อ๋อลืม <laughs> นึกว่าผ้ามัดไว้แล้วไปยุไว้มันก็ ไม่แห้งเราต้องตากแดดก่อน <laughs> โอ้โห ตาเอทำแบบชำนาญมากเลยนะคะ ดูดีอย่างกับ ปาดเนื้อครีมบนขนมปังนะคะ โอ้โห เหมือนเมล็ดงาเลยนะเนี่ย <laughs> เหมือนเม็ดงามาก แล้วก็จะตากให้แห้งก่อนนะคะ ตั้งตากไว้กี่วัน
ไม่
ไม่นาน
นานครับ
โอเค
เอาไว้อย่างเงี้ยก่อนงั้นนะ จะให้น้ำมาโดนนะ